ด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกมีพระดำรัสถวายพระพรแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ขอถวายพระพร เจริญพระราชสิริสวัสดิพิพัฒนมงคล พระชนนมสุขทุกประการ จงมีแด่สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ สุภมงคลละสมัยเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่ง อาตมาภาพในนามคณะสงฆ์ขอให้ตั้งกัลยาณจิตถวายพระพรชัยมงคล ให้ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงพระราชอุตสาหะ บำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อประชาราษฎรมาเนิ่นนานกว่าเจ็ดทศวรรษ แม้เมื่อถึงเวลาที่พระชนมายุเจริญบรรลุเขตชรา พระวรกายพึงได้ผ่อนวางจากพระราชภาระลงบ้าง ตามสภาพที่เป็นไป หากแต่ผลแห่งพระราชกิจจานุกิจน้อยใหญ่ ซึ่งทรงภาคเพียรประสิทธิ์ประสาทไว้เป็นอเนกปริยาย ยังอำนวยสุภผลเป็นหิตานุหิตประโยชน์มากมายเหลือขนานับ พสกนิกรทั่วหน้าจึงยังคงได้รับความผาสุกร่มเย็น ถึงแม้มิได้เฝ้าชมพระบารมีเป็นเนืองนิดเหมือนแต่ก่อน แต่พระธรรมบารมีก็ยังคงขจรขจาย แผ่ขยายไปบำรุงเลี้ยงสรรพชีวิต ทั้งมนุษย์ สัตว์และพืชพันธุ์ ให้ดำรงมั่นโดยความเกษมสวัสดีอยู่บนแผ่นดินนี้ได้ตลอดมา ไม่มีวันเสื่อมทรุดชำรุดชราลงไป อานุภาพแห่งพระราชธรรมจริยา และพระราโชบายอันยิ่งใหญ่ในแม่แห่งชาติ ยังโอภาสโชติช่วง คอยฉายชี้นำทางปวงลูกไทย ให้รู้วิถีทางประพฤติที่เหมาะสมสำหรับดำรงชีวิต สมด้วยธรรมภาษิตอันมีมาในมหาสุตตโสมชาดกความว่า ราชรถที่วิจิตรดีทั้งหลายยังทรุดโทรมได้ อันหนึ่ง แม้สรีระก็ยังเข้าถึงความแก่ชรา ส่วนธรรมะของสัตบุรุษย่อมไม่เข้าถึงความคร่ำคร่าด้วยประการฉะนี้ ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและพระราชกุศลธรรมจริยาโปรดอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตร พระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐให้ทรงบริบูรณ์ด้วยจตุรพิธพรชัยเสด็จสถิตเป็นกำลังพระราชฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมราชวงศ์ทรงยืนยงเป็นมิ่งขวัญแห่งราชอาณาจักรไทยตราบจิรัฐิติกาลเทิน ขอถวายพระพร
จบ